ข้อ 2.3 ครับ ถ้า L1 เป็นตัวนี้ และ L2 ขนานกับ L1 นะครับ งั้น L2 ก็ต้องลอกเทอม x ลอกเทอม y มานะคูณด้วยค่าคงที่ตัวใหม่ k นะครับ คูณด้วยค่าคงที่ k เข้าไปตัวหนึ่งนะครับ แล้วก็บวกค่า c ตัวใหม่เข้าไปอันนี้ก็ได้สมการของ L2 แล้วนะครับ สมมุติเล่นๆครับนักเรียนอยากให้ L2 เนี่ยนะครับออกมาเนี่ยนะครับมีสัมประสิทธิ์ของ x นะครับมีสัมประสิทธิ์ของ x นะครับเป็น 30 นักเรียนรู้ว่าค่า k ต้องเป็นอะไร นักเรียนก็ต้องใช้ค่า k เป็น 5 ถูกไหมครับ ถ้าอยากจะให้สมการที่ออกมาเนี่ยมีค่าสัมประสิทธิ์ของ x เนี่ยเป็น 30นะนั่นก็ต้องนึกละ6x คูณใครถึงจะได้ 30x ก็ต้องคูณ 5 งั้นก็ใส่ค่า k เป็น 5 เข้าไปนะครับนะก็ได้ละ 30x บวก 10y นะส่วนค่า c ตรงนี้ก็ใส่แล้วแต่เราต้องการนะครับใส่แล้วแต่เราต้องการนะแต่ถ้าเราจะสร้างเป็น slope intercept จาก L1 คือ 6x บวก 2y บวก 9 เท่ากับ 0 นักเรียนต้องเอามาหา m1 ก่อน ลบ a ส่วน b นะก็ได้ลบ 3 L2 ซึ่งขนานกับ L1 เพราะฉะนั้น M2 เท่ากับ M1 ไปด้วยนะก็เป็นจากรูป slope intercept นะครับ y เท่ากับ mx บวก b เล็กนะตอนนี้สมการของ L2 ก็มีความชันของมันเองเป็น m2 นะครับมีส่วนตัดแกน y ของมันเองเป็น b2 แต่เนื่องจากว่ามันขนานกับ L1 ทำให้ m2 เท่ากับ m1 ก็ลอกความชันของเส้นตรงเส้นที่ 1 มาได้เลยลบ 3x บวก b2 นะครับ